ฉันจะไม่เชื่อใจ ใคร อีกแล้วจะไม่รักใครง่ายๆแล้วฉันเจ็บหัวใจ
เบสคำสิงสู้ๆนะ
ถูกกระทำเหยียบซ้ำและย่ำยีจากคนที่ฉันรักหมดใจ
ร้องไห้ไม่หยุดแล้วนะคะ
ดูมือถืออีกรอบ
แล้วใครมันจะไปหวนรักใคร อีก ต่อไปนี้ฉันจะไม่เชื่อใจ ใคร อีกแล้วจะไม่รักใคร
มืออ่อนลงเลย
ง่ายๆแล้วฉันเจ็บ
ช่างหัวมันช่างหัวมันสู้สู้
คนที่ฉันรักหมดใจ
เบสเก่งที่สุดแล้ว
ไปหวนรักใครอีก แล้วใครมันดีไปหา รักใคร แล้ว ไม่มีผู้ใด
ไหนดูสิ
ทำร้ายได้ หัวใจดวงนี้เจ็บช้ำเกินเพียง
ผ่าน
เก่งมาก เอา เอา ก็คือยิ้มเลย
เออ โอ้
น้ำตาเทียมเอามาทำไม
น้ำน้ำตาจริง
นั่นแหละ น้ำตาเทียมเอามาทำไมไม่ได้ใช้
เดี๋ยวมีต้องมีพี่
ไม่เป็นไรร้องได้ค่ะ
พี่พี่ยืนยังไม่โพ
ใครมา
เก่ง
สท่าพี่พี่
แม็กเหรอ
ตามพี่
ไม่รู้
ตั้งแต่เดินแล้วก็ซับน้ำตาโพส
ไม่ไม่ได้
ร้องไม่หยุดเลย
จะได้เดี๋ยวเข้าไป
เก่งอ่ะ น้ำตาเทียมไม่ใช้เลยอ่ะ
ไม่เอาพี่เอาเอา
ร้องจริง
เตรียมมาหลายแบ็คเลย
สมกับนักแสดง
พี่เอาพี่เน็ก
อะไร
นางเอกช่องวัน
พี่เจนนี่ช่วยบิวได้ไง
เอาพี่เน็กแล้วก็น้องเล่นเล่นเหมือนเดิม
อะไรนะเบสเก่งมากๆเลย หนูได้ยินนะ
แล้วก็
นั่นแหละ ฉันพูดตอนมันพีค ตอนเธอเห็นโทรศัพท์
มาจังหวะพอดีใช่มามาจังหวะพอดี
ใช่ เพราะว่าเบสเก่งไง
ไม่ลงมา
อันนี้คือผ่านยังคะเนี่ย
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเก็บก่อนหน้านี้ก็คือที่เดิน
อุ้ยขอบคุณค่ะ
เทคเดียวเลย
พี่แน็กเดินเข้า
โอเค
เดินออก
อันนั้นยังไม่ร้อง
ฉากร้องไห้เทคเดียวผ่านค่ะ
คือเดี๋ยว
งงมาก
ใช่ครับ
เพลงพอไง
แล้วก็ล็อกประตู
ไม่จ้ะ
พี่เจนนี่บิวด้วยไง
เธอเก่ง โอ้โหไอ้เนี่ยเล็กน้อยจะบิ้วให้ตายถ้าคนมันไม่เก่งก็ไม่ได้หรอก
โอ้โห
ได้ได้เนี่ยก็เดี๋ยวพี่ทำให้เลย
โอ้ หนูจับนาฬิกาบ่อยมากเลยนะพี่เติ้ลได้ปะ
เก่ง
ก็คือเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหน้า
ได้เนาะ
โทรศัพท์พี่
ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวพวกพี่ไปเลือกเอา
โอเคไม่ไม่หน้าจอหน้าจอ
คนอะไรสั่งปุ๊บร้องปั๊บ
เครื่องเขา
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะถ้าสั่งปุ๊บ
ไม่ได้แล้ว
ต้องเปิดเพลงละ
ตาบวมเลยดูดิ
ต้องเปิดเพลงต้องเปิดเพลง
มันเครื่องเข้าไม่ใช่เครื่องพี่
โอ้โห คนดูเป็นหมื่นเลยนี่เขาบอกเก่งมาก
อ๋อ คุณจะใช้เครื่องเข้าใช่ไหม
แสดงเก่งมาก
สวัสดีค่ะ
น้องเก่งมาก
ไม่ใช่
สวัสดี
จริง
แบบนั้น
ค่ะ
ทุกคน
แบบนี้
ร้องไห้เทคเดียวตลอด
โอเคนี่มา
อ่าได้
โอเคได้
ให้พี่เจนนี่ไง
ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุด
ให้พี่เจนนี่ happy หนูก็ happy
นะให้ให้น้องนะเอ้ยพี่เขาทำ
ขอบคุณค่ะ มีคนบอกเก่ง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 
อยากให้พี่เจนนี่ happy
แล้วแล้วพี่แน็กอะตามพี่แน็กเลย
เก่ง
อันนี้หนูทำอะไรต่อคะ
ถึงผีให้ล็อกประตูก่อน
เดี๋ยวพี่แน็กเป็นห่วงไง เอ้ย อันนี้ฉากไหนนะ
พี่แน็กเดินเดิน
เดิน
นิดหนึ่ง
มาส่งแล้วพี่แน็กอ
เดินออก
เดิน
ยู่ไหน
จากห้องครับพี่
มาส่ง
เดี๋ยวไม่ไม่ อันนี้ฉากแรกเดินออกจากห้องที่เราไล่เขากลับอันนี้เป็น
ฉากแรกเดินออกจากห้อง
ใช่ครับ
ซีนแรกของเรื่อง
ใช่ครับ
เอาพี่แฮกเลย
ไล่
คือพอพอเราปิดประ
ไปไล่เขา
พอเราปิดประตูตรงนี้แก๊ก เพลงก็ขึ้นเลยว่า จะเก็บเอาหัวใจยกไว้คือเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวระหว่าง
แล้วก็ร้องไห้แต่ต้นซีนเลยเหรอโอ้โห
ใช่ มันหน่วงไปเลย
ไอพี่แน็กอยู่ไหนพี่แน็กอยู่ห้องนู้น
ไม่รู้ใช่ค่ะ
แต่แต่พี่แฮกมางั้นเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตก่อนเลย
แล้ว เอ็มวีก็คือไม่รอ
อินเสิร์ตล็อกประตู
ล็อกประตูกับมือถือสองอย่าง
ให้ใครไปดูเลยพี่เจนนี่บอกหมดในไลฟ์
อันล็อกก่อน
ก็ไม่บอกตอนจบ
อ๋อ
โอเคครับ
แต่ตอนจบ
ไม่บอก
อ๋อ
เดี๋ยวคนเขาจะรู้เขาต้องไปดูว่าจบยังไงทำไมอะไร
อ๋อ
เดี๋ยวเอาตอนล็อกประตูก่อน
ยังไง อันนี้เราเอาฉากเริ่ม
เห็นนาน
หรือพี่จับด้วยไหม
ถ้าไม่ถึงหนึ่งล้านใจเราจะไม่ให้ดูพี่แน็กชาลีเราไปละหนึ่งสองนับถึงสามสิบสาม
พี่แนมาละ
พี่นะครับเหมือนเดิมเลยรอบนี้ขอ
สี่อ้าวพี่แน็กมา
สวัสดีนะครับ
ไลฟ์สดนะคะ เขาเป็นกันยังไง
ได้เป็นง่ายมากครับตอนนี้ คุณจะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ฮะ
ทำไมพี่ไม่มาอยู่ข้างๆหนูตอนหนูร้องไห้
ผมไม่ชอบ
อ่ะต้นคนกำลังร้องไห้กับเบสพี่แน็กมาคืออ่ะคนหัวเราะกันเต็ม
พวกคุณทำไมเล่นแบบนี้
อืมอาจ้ะ
นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมต้องการ
จ้ะพี่
เบสผมบอกคุณแล้วใช่ไหม
ค่ะพี่
จับมือทีนึง
โทษนะอันนี้บทหนูไม่ได้ส่งไปแบบนี้นะคะ
อ้าวนี่เรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องเรื่องพี่ทำเรื่องอะไรของหนูคือไม่เชื่อใจใครอีกแล้ว
อืมไม่ใช่เพลงยิ้มหวานเหรอ
อ่ะผิดเพลง
พี่
พี่ใช่พี่แน็กชาลีปะเนี่ย
ครับ
อ่าเออทุกคนรอชมการแสดงนะ
ครับ อะไรอะบอกหน่อยดิ
ข้าวข้าวหนึ่งจาน
คน
แค่แค่หมุนอย่างเดียว
คนดูเป็นหมื่นเลยมาให้กำลังใจ
จะเอาหมุนกี่ครั้ง
ใช่ครับ
ครั้งเดียว
ครับเอาเดี๋ยวข้าวแล้วก็ตามมันตามมาเลย
ปึ๊บ
ไปผมทำอะไรที่ไหนบอกด้วย
โคตรหลอดก็คือว่าอันนี้คือมันจะเป็นฉากแรกเมื่อกี้โดนไล่มาใช่ไหมก็ต้องไปแบบไม่ได้อยากไปอ่ะ
ครับ ฮะ
ก็คือแบบพอก่อนจะไปอ่ะก็คือแบบ
แบบมองแบบ
แป๊บนะครับ
มองอีกทีนึงแล้วก็
อะไร
พี่เจนนี่แต่ก็บอกแป๊บนึงนะครับฟังไทยอยู่ครับ
อ๋อ เคลียร์แล้วกูไปบีบไปบีบโอเค
ไปนะ
ไหนเขาดูมี เอฟ ซี ผมมาไหม
โอ้พี่อานี่แน็กหล่อมากแน็กหล่อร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 อพระเราเป็นพระเอกนะแน็กหล่อทะลุกล้องหล่อตลก
ไปเลยครับ
เนี่ย โอ้โห
พี่นะเมื่อกี้หนูร้องไห้นะหนูร้องไห้ทั้งวันเลยวันเนี้ย
แล้วจะไปร้องทำไมทั้งวัน
ถูกครับพี่
ต้องต้องทำยังไง
โอเคครับ
หนูร้องไห้ทั้งวัน
นี่หนูกำลังเรื่องอะไร ฮีโร่หรืออะไร
เดี๋ยวเอาหน้าพี่แน็กเลย
ลูกพันข้าวเหนียวหรืออะไร
พี่ทำอะไรเนี่ย
พี่ครับเดี๋ยวหน้า
ทำไมพี่ไม่ปลอบหนูล่ะ
ครับพี่
เข้ากล้องเลยพี่
ได้แล้ว
เข้ากล้องเดี๋ยวพี่สั่งให้กล้องนึง
ครับ
ไม่ใช่
อย่างนี้ได้
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ หมายถึงว่าเริ่มแสดง
คือปั๊บเดินมา
พี่โปพี่โปจบแล้วนะของพี่
ฉากนี้มันจะเดินมางี้ปุ๊บใช่ไหม
อ่าเหลือมือถือ
ผมจะรู้สึกไว้อะไรใช่ไหม
โอเคพี่ insert
ไว้อะไรใช่อะไรวะ ไม่ใช่พี่ อันนั้นเยอะไปหมาย
ไม่อยากออกไป
ชิบหายแล้วกูเอาใครมาเล่นวะเนี่ย เอาละ เออเออเอออ่ะ
คุณต้องการให้ผมออกไปจริง
พี่แสงเหมือนเดิมแสงมันไม่เหมือนเดิมนะ
อืม อืมอ่ะ
ๆผมก็จะออก
เดี๋ยวก่อน
อืม ค่ะ งั้นเราเปลี่ยนเพลงกันดีไหมเนาะเป็นตลกกันดีกว่า
ออกไปบอกให้ออกไป
เอออ่า
ไป
โอเค
จ้าจ้าจ้า
พี่แน็กครับ
ครับ
ไปยืนหน้าประตูเลยครับ
เห็นไหมออกจริง ออกจริง
โอเคครับพี่
อ่ะเดี๋ยวกลับมาก่อนเดี๋ยวซ้อมนะคะพี่พี่แน็กเดินนำเบสเดินตาม
เริ่มตรงไหนพี่ อ่า
อ๋อเบสเดินนำพี่แน็กเดินตาม
เอาตายแล้วผมผมเดินนำ
พี่แน็กเดินก่อน
พี่แน็กเดินก่อน
อ๋อพี่แน็กต้องเดินก่อนแล้วเบสไปเปิดประตูให้แล้วพี่แน็กมอง
ใช่ ครับ ไม่เดี๋ยวผมเปิดเองแล้วผมก็แบบมอง
มองแบบเป็นห่วง
แต่แน็กไป
ว่าแบบว่าสิ้นหวังแล้วก็
เบสไปปิด
อ๋อเบสแค่ล็อก
ใช่
โอเค
ไปแค่หลอก
อย่า
มา
เอาเหอะอ่ะอุ้ยคนเป็นหมื่นเลยค่ะบอกพี่แน็กหล่อมาก อันนี้เป็นซีนเปิดนะคะเราให้ดูแต่ซีนจบเราไม่ให้ดูนะคะทุกคน
แล้วหนูอ่ะพี่ไม่เช็คหนูเลยหนูเช็คพี่ตลอดเลยนะ
โอเคพี่
อะไรนะ
กล้อง speed ครับ
เราไม่ปิดประตูห้องน้ำใช่ไหม
สามสองหนึ่ง action
เอาเปิดเพลง เปิดเพลงดังๆ
เอ๋อ ทำไงครับ ลำโพงมันเหรอ
ว่ารักเม็ดใจ ว่าไม่มี สุดท้ายขี้ฮอกทำ
โอ้โหพอเอาจริงก็คือแบบ ดูทุกคน
เสียดายเวลาเสียดายที่เคยทุ่มเท จากนี้ พอแล้วจะไม่ขอเจอ
ดีมากต้องเอียงให้เห็นว่าล็อก
ดีให้ตาย
เดี๋ยวเอียงเอียงใหม่ว่าล็อกครับพี่เจนสั่งมาครับ
ไว้เลย
โอเคครับเอาเลย
เออดีค่ะ ล็อกเลย
เหมือนคนไม่เคยรักใด
เออเราเก็บแล้วหัวใจเราไม่ให้ใครมาย่ำยีแล้ว มันเกินไปแล้ว
แล้วไม่อยากเป็นแล้วคนสำคัญ ไม่เอาแล้วฉัน
นั่งเลย
จะไม่รักใครง่ายอีกแล้ว ต่อไปนี้
ครับ ขอหน้าพี่แน็กใกล้ๆทีนึง
ฉันจะไม่ เชื่อใจ
ใกล้แค่ไหน
ดีเลยเมื่อกี้รู้มุมกล้องด้วยเปล่าช่วยตามพี่แน็กด้วยค่ะ
รักใคร
อ๋อ
ฉัน
ขอหน้าพี่แน็กขอหน้าพี่แน็กพี่แน็กอยู่นั่นเลยครับ
ใจ ถูกกระทำเหยียบซ้ำและย้ำ
เนี่ย เวลาเขาเล่นก็คือเล่น พอบอกว่า action ก็คือแบบ
นะครับพี่
ตอนนี้คนจะสองหมื่นแล้วบอกว่าเวลาเล่นกับเวลาเอาจริงต่างกันมาก
ผมไม่อยากออกไป
ยังยังอีกอืม
โอเคครับ
อ่า นักแสดงคะ
กล้อง speed ครับ
พร้อมนะ
ห้าสี่ สามสองหนึ่ง action
เป็นห่วงมาก รักมากแต่ต้องไปแล้ว พระเอกคือทำสโลเองด้วย ล็อกไว้ ไม่ให้ใครมายุ่งแล้ว ชีวิตฉัน ระดับพี่แน็กชาลีก็ยุ่งไม่ได้ ฉันกลัวแล้ว ฉันกลัวความผิดหวัง ฉันกลัวความเสียใจ แรกๆอะไรก็ดี หลังๆก็ไม่ดีสักคน ฉันไม่เอาแล้ว
พี่พี่ช่วยปิดผ้าม่านห้ามเปิด ห้ามเปิดแสงห้ามเปิด
ดูนาฬิกา
เดี๋ยวเอาไว้ห้องนู้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ตั้งไว้นะครับให้ไปตั้งไว้ครับ
ต่อไปนี้ฉันจะ
ดูมือถือครับดูมือถือเลยมือถือนี่
ได้ไหม
เอาปิดให้น้องเลย
จะไม่รักใครง่ายๆแล้วฉัน
ต่อเลยครับ
ดูมือถือเลย ดูซิวันนี้มีใครด่าอะไรฉันอีก ฉันยังไม่ทำอะไรผิดเลยมาด่ากันทำไม เป็นเบสคำสิงทำอะไรก็ผิดหรอ
เติ้ลเติ้ลโทรศัพท์เครื่องเดิมมันที่เป็นไอ้นั่น
กำลังมาเลย
จะร้องเลยเมื่อกี้
โอ้ยจริงเหรอ
ไม่จ่ายไม่จ่าย
ไม่ใช่
แต่เดี๋ยวนี่เลย
จะร้องเลยนะแม่เมื่อกี้
เร็วๆน้องจะร้องแล้ว
อันนี้ร้องร้องอีกรอบนึงใช่ปะ
ไม่ใช่อันนี้หรอ น้องเติ้ลไม่ใช่อันนี้หรอ
พี่ขอแค่ตอนเริ่ม
ไม่ใช่เนี่ย
อันนี้จะร้องอีกรอบนึงปะเนี่ย
ครับครับเดี๋ยวก็ได้
ที่ฉันรักหมดใจ
ก็เสร็จเลย
แล้วใครมันจะไปรักใคร
เอาเลย ไม่ก็
อันนี้ยังไม่อินเสิร์ตโทรศัพท์เอาแค่โทรศัพท์ได้อยู่ด้านหลังก็พอ
เออ เติ้ลเอาเลย
เอาแค่เอาหันหลังใช่ไหม
เอาหน้าข้างหลังข้างหลังข้างหลังเดี๋ยวเติ้ลให้ดู
ร้องอีกหนึ่งรอบใช่ปะ
ขอแค่ร้องช่วงต้นค่ะ ไม่เยอะ
ต้นนิดเดียวครับนิดเดียว
แต่ร้องก็ดีนะ เดี๋ยวพี่ช่วย
โอเคครับป้า
แต่จริงไม่ต้องช่วยหรอกก็เก่งแล้ว
หลังคุณแล้ว ได้ดัง
เพลงมา จอนถ่ายแล้วบอก
กล้อง speed ครับ ห้าสี่สามสอง action ครับ
สู้ๆ The แบกของครอบครัว
ครับ
มือถือมา
ไปได้อยู่เลย พี่จะไม่ทัน
ไอ้ตีนั่น จริงนั่นแหละ
จะ
บางวาง
ตีบนอยู่
เก็บเอาหัวใจ
อืมนั่นแหละ
แค่ทำหน้าที่ครอบครัวก็เหนื่อยจะตายและยังมาโดนด่าอีก
เอาปากกา
ชีวิต
ไม่เกมนี่ไม่ได้
ปากกาปากกาดิปากกา
ปากกา
ผู้ใดเข้ามาทำร้ายได้
เป็นเบสคำสิงทำอะไรก็ผิดหรอ
ช้ำเกินไปที่จะให้ใคร เข้ามา
ขึ้นไปเลย อินเทอร์หน้าจอนะ ขนาดหนาจอนะ
อ่าแรงด้วยทีข้อสามนาทีนะแม่ยินเจอนี่
ได้ครับครับ เกิดอยู่ไหน
ผมว่าต้องมูฟเมนต์แท่งมดไม่ได้
เบสสู้สู้
อ่ามือถือหรือจอ
เอาเอา
ไม่ได้อยู่ที่นู่น
หน้าจอเราต้องมี
อ๋อนี่นี่นี่เริ่มเลย
เจอแล้วเจอแล้ว
ทุกคนทำงานแบบเงียบๆหน่อยนะให้น้องบิ้วตัวเอง
จากนี้ พอแล้วจะไม่ขอเจอ
เรานั่งรอ
เออเดี๋ยว
ดีให้ตาย สุดท้ายไม่ได้อะไร
อุ้ย
เลย
บอกว่าถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่ครับ น่าจะนี่ไหม
เหมือนคนไม่เค
ไม่แน่
พี่แน็กแน่เลย
ไปดูก่อนไปดู
วิ่งอ้อมไปหน่อย
รอรอนางไปไว้
ล่าสุดพระเอกตามแล้ว
ใช่ใช่บอกนั่งรอห้องนั้นได้เลยเดี๋ยวถ่ายต่อ
ไม่อยากเป็นแล้วคนสำคัญ ไม่เอาแล้ว
สามสองหนึ่ง
เดี๋ยวขอพี่แน็กนะถ้าหมดซีนห้องนั้น
ให้พี่ช่วยอีกไหมหรือได้แล้ว
ช่วยให้พี่หน่อย
เบส
ได้ครับ
เบสอยากให้พี่ช่วยไหมหรือได้แล้ว
ต่อไปนี้
ได้แล้วเนาะ
คือว่าเดี๋ยวถ่ายห้องนั้นเสร็จ
ให้ช่วยโอเคช่วยยังไงวะ
เป็นชุดชุดนั้นได้เลยชุดเดิมได้เลย
ช่วยพูดไปเรื่อย
ชุดไปห้างเหรอ
ชุดร้านร้านอาหาร
เอ้าจริงเหรอนึกว่าไม่ใช่แล้ว
ใช้ใช้ใช้ ห้องอาหารแค่ไหน ของพี่ของพี่แน็กไง
อ๋ออันนี้ไม่เห็นหน้า
แต่นางมีเผื่อ
เออ
พี่เจนนี่
นะเติ้ล
ฮะ
มีเผื่อนะถ้าจะเปลี่ยนชุด
ไม่เห็นหน้าแล้ว
อ๋อไม่แล้ว
เดี๋ยวต้องต้อง
เมื่อกี้เสร็จแล้วใช่ไหม
เพราะว่าไอ้ถ่าย
ไม่ร้องแล้ว
พระเอกเดินเข้ามาหา
ใช้
ไม่กางเกงด้วยเพราะว่ามันต้องใช้ซีนนี้ไงที่มันจับใส่ร้านไง
อ่าเสื้อกางเกง
ก็เดี๋ยวบอกแกไว้แล้วใส่ต่อ
ได้ กี่ซีนนะเปลี่ยนอีกซีนหนึ่ง
ก็เดี๋ยวถ่ายห้องนั้นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็เปลี่ยนชุดได้เลยแล้วก็ถ่ายห้องเดิมได้เลยเดี๋ยวผมบอก
เอาลงยัง
ได้ครับ โอเคเดี๋ยว insert นาฬิกานะ
ดีให้ตาย สุดท้ายไม่ได้อะไรเลยเธอทำเธอ
หนึ่งนาทีนะครับ
เหมือนคนไม่เคยรักกัน จากนี้
มีอะไรที่ต้องแบกไปห้องนู้นเลยไหม
พอแล้วไม่อยากเป็นแล้วคน
มันยังแกะไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวถ่ายใช่ไหม
สำคัญ ไม่เอาแล้วฉั
เก่งมืออย่างเดียวน้องไม่ต้องลูก
น จะไม่รักใครง่ายอีกแล้
แต่ว่ามีช็อตช็อตช็อต
ว
ชอบตรงนั้น ข้าวไม่ทัน เอ้ยเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวต้องรอให้เขา
เยี่ยม วู้
อ่าเดี๋ยวมูฟไปห้องเลยครับ
ข้าวพี่เหรอ
ข้าวก็ฉากเหรอ
ข้าวเข้าฉากเหรอ
พระเอกเอามาป้อน
อ๋อกูว่าเข้า พระเอกอยู่ไหนเนี่ยพระเอกเคาะประตูใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปห้องนู้นนะครับ
เย็บซ้ำและ
ไปเลย
หมื่นห้าแล้วมาดูเบส
จากคนที่โอ้ยขอบคุณค่ะ
ต้นกินห้องนู้นใช่ไหม
รอดูเอ็มวีนะคะหนูก็จะรอดู
ใช่ครับกินห้องนู้นครับ
เอ็ม วี พร้อมทุกคน
อันนี้มาหลอกประตู
โอ้เช็ดชู่เช็ดน้ำตาหนูเยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวเราถ่าย react กันไหมว่างไหมว่างมาถ่าย react ดู เอ็ม วี พร้อมกันไหม
ได้
วันที่แปดไหม
อาหารเตรียมยังไงเต้น
ได้อ้าวเอ็ม
เตรียมแล้วครับ
วี ปล่อยวันที่เก้าไม่ใช่หรอ
ใช่แต่เรามาดู react ก่อนชาวบ้านไง
มาบ้านเราใกล้กันอยู่แล้ว
แล้วเราก็ลง react กันหลัง เอ็ม วี ปล่อย
ได้ หนูได้อยู่แล้วหนูพร้อม
อุ้ยรูปใครเนี่ย อ๋อพระเอกอยู่นี่นะคะทุกคน เบสคือน้ำตาสั่งได้ใช่ค่ะ
คุณแม่หิวข้าวหรือเปล่า
หิวสั่งไปแล้วเนี่ยอันนี้คือซีนต่อไปคืออะไรอ่ะ
เป็นซีนก่อนหน้าตรงนี้ตรงนั้นไปหลอกประตูเฉยๆครับเพราะห้องนี้ประตูแคบ
อืม
กินตรงไหน
อยู่ตรงนู้น
อ่าตรงนี้จ่ายได้
อืม
นี่มีผมไหมพี่ มีครับมีที่ไหนเป็นฉากก่อนหน้าไปประตูครับ ก็คือเอาข้าวมาป้อนให้นางเอกแล้วนางเอก
อ่ะแม่ถือไปข้างนอกแป๊บนึงหนูคุยกับพี่แน็ก
อันนี้ อันนี้เก็บเสียงครับพี่นะ
มีเก็บเสียงเลย
ก็ดี ไลฟ์สดหน่อย
ของใคร
ของเจน
แล้วถ่ายตามแม่ไหม
ไลฟ์สดก็คุยกับพี่แน็กอยู่
น่ารักมากจะไลฟ์แค่ซีนเปิดนี่
อ๋อ
เดี๋ยวรอ
โอเค เอา
คุณแม่นี่คุณแม่มานี่
แม่ดูไลฟ์สดอยู่
แม่คนชมเบสเยอะมากน้ำตาสั่งได้อ่ะแบบน้ำตาเทียมเอามาไหมแม่เอาทิ้งไปเลยต่อไป
อ๋อ
เก่งมาก ทุกคนเบสคือแบบ Amazing นักแสดงมาก
ขยับเก้าอี้ไหม
อึ้งมากนึงแล้วไหนแกงต้มยำอะไรนะ
เดี๋ยวกำลังเอาให้
มื้อเช้าป่ะเนี่ย
ใช่ค่ะมือแรกมือสั่นเลยดิ
โอ้
ไปรับลูกมาแม่กินไหมคะ
โหข้างล่างอาหารเพียบ
อืม เบสเก่งมากใช่ แล้วคือสิ่งที่น่าตกใจคือ กำลังตลกกันอยู่นึกออกปะ
อืม
พอ action
อ่าอ่าอ่า
ฮะ อะไรวะคือเราถ้าเราตลกเราจะแบบ move ยากอ่ะ อืมงงมาก
เขาเป็นอย่างนั้นละครละครที่เขาเล่นก็เป็นอย่างนั้น
อืม แล้วเวลาทำงานก็คือทำงานจริงๆอ่ะ พอ action คือเป็นคนละคนเลย พอเล่นกับพี่แท็กก็น่ารักเหมาะกันมากพอเล่นกับพี่แน็กก็เหมาะกันไปอีก
อืม
ชอบมาก อยากให้เบสเล่นหนังสั้นหืมน้องนางเอกช่อง แกก็ อืม นางเอกที่ถูกใจ อืม ชาลีหล่อมากจริง ยิ่งพี่แท็กก็หล่อ
ใช่
เหมาะเนาะสามคนเหมาะมาก ที่ถ่ายทำเลิศบ้านเจนนี่ทุกอย่าง <laughs> นักแสดงเหมาะทุกคนเลยใช่
เสร็จก่อนเวลาเลยเห็นเขาว่า
อืม
แม่ค่ะตั้งกล้องไหมคะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
ข้าวหมูทอดเยียวยา ค่าจ้างแพงไหม โอ้โห แม่กับน้องน่ารักมากทุกคนพูดแค่นี้แหละ แต่ไม่ต้องบอกหรอกเรื่องค่าจ้างอ่ะ แต่น่ารักมาก อืม ใครเรื่องนักแสดงฉันเอง เราอยากได้นักแสดงที่ธรรมชาติเข้าถึงง่ายแล้วก็มีความดูแพง ซึ่งตรงกับเบสมากๆ ส่วนบทพี่แท็กนั้นก็ไม่ต้องพูดถึง <laughs> เหมาะอยู่แล้ว ส่วนพี่ชาลีของเราก็ขี่ม้าขาวมา อืม
นี่นะคะแม่เอามุมไหนดีคะเดี๋ยวเอามุมนั้นก่อน
อืม จะจบแบบไหนต้องรอติดตามนะคะ
ได้ไหม
อืม
ออกทางนี้เดี๋ยวเขา
โทรศัพท์อีกเครื่องพี่อยู่ไหน สีส้มอยู่ในนี้ปะ
ทุกคนก็น่ารักหมดนะงานด่วน
อืม
เคลียร์คิว
โอ้ ตอนแรกจะไม่ถ่ายแล้ว แล้ว เอฟ ซี บอกว่าเพลงมามากต้องถ่าย คิวเบสกับพี่แน็กกับพี่แท็ก ภายในหนึ่งถึงสองวัน แล้วทุกคนเคลียร์คิวให้หมดเลยแบบ
อ๋อเหรอ
กรี๊ดเลย โดยเฉพาะเบส น้องเคลียร์คิวให้แม่ช่วยดูปังมาก
ค่ะ
แค่เบื้องหลังก็ร้องแล้ว อืม
แอด add ไลน์เบอร์นี้ได้ไหมคะเดี๋ยวค่อยตอบให้ทีหลัง
นู่น งานมาอีกแล้วเบส
ค่ะค่ะ
โอ้โห คุณแม่ก็รับสายแบบไม่หยุดอะ งานเบสเยอะมาก อือหือ ตอนจบหนูบอกเลยว่า พี่แน็กได้กับพี่แท็ก หึ <laughs> เอ็ม วี วันที่เก้า เก้าโมงค่ะ รอเลย
เก้าโมงเช้าเหรอคะ
เก้านาฬิกาเก้านาทีค่ะแม่
โอ้
ของทุกเดือนในปีนี้ อืม
พรุ่งนี้วันที่เจ็ดแล้วนะวันที่แปดแล้ว
คืนนี้ตัดเลย คืนนี้หนูจะคุมตัดเอง หนูจะเลือก จริงๆใช้ได้ทุกช็อตแหละ แต่ว่าหนูจะเลือกที่น้องร้องหนักๆ อืม spoil ตอนจบเหรอ ไม่บอก spoil ไม่ได้ อืม ถ้า spoil ทุกคนรู้เลย มันเป็นเรื่องราวของน้องเบสกับพี่แน็กชาลี ถ่ายอยู่ค่ะ เดี๋ยวพี่กินข้าวแป๊บ เดี๋ยวพี่ไปไลฟ์ให้ อืม บ้านเจนนี่ เจนนี่เคยพูดไว้ว่าเราจะใช้ทำงานไลฟ์สดถ่ายเพลงเห็นไหม เราใช้จริง
ใช่ คุ้มเลย
ๆ คุ้มเลยค่ะแม่
ได้ทุกมุม
<laughs>
บันไดก็สวย ตรงนั้นก็สวย
เบสก็เก่งเนาะ ซื้อรถให้น้องด้วยใช่ไหมคะล่าสุด
ใช่
เดี๋ยวโบ๊ทเนี่ยใครอยากเจอโบ๊ทบ้างเนี่ยพี่คิดอยู่ว่ามีเพลงไหนโบ๊ทเล่นได้แต่ต้องคุยกับแม่ว่าคิวโบ๊ทแอบยากมากเพราะโบ๊ทเป็นนักกีฬาละ ปล่อยที่บ้านแดงค่ะเก้าโมงเก้านาที
ผลไม้จ้ะ
ผมค่ะเอาให้แม่ด้วยเลยเอาให้
แม่